คุณเชื่อไหมว่าคนดีๆของคุณน่ะสามารถที่จะนอกใจคุณได้ โดยที่เราไม่เชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย คือคนที่เรามองดีๆตอนแรกนะ เขาก็ยังเป็นคนที่ดีอยู่แม้ว่าเขาจะนอกใจคุณ ผมอาจจะพูดโหดไปนะครับเขายังเป็นคนที่ดีอยู่แม้ว่าเขาจะนอกใจคุณเพราะอะไรปะเพราะคนภายนอกก็ยังมองเขาดี แต่การที่เขาจะนอกใจเรานั้นแปลว่าเขาไม่ดีเนี่ย ผม ผมอยากให้แฟร์นิดหนึ่ง ทุกคนนะครับเขาจะมีทัศนคติที่ดี เพื่อตัวของเขาเอง มันเป็นทัศนคติซึ่งซึ่งควรจะมีในทุกๆคนทุกอย่างมันขึ้นอย่าง acting ที่เราแสดงออกกับคนรักของเรา สำคัญตรงเนี้ย สำคัญตรงนี้คุณแสดงอะไรออกไปให้คนรักคุณเห็นนะครับแสดงอาการ need อาการเติมไม่เต็มอาการขาดอาการอะไรสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเติมเต็มตัวเราเองถูกปะ ถ้าคุณเติมเต็มตัวเองไม่ได้คนรักคุณช่วยอะไรคุณไม่ได้นะเพราะคนเราจะไม่อยากที่จะแบกภาระเพื่อช่วยใครตลอดเวลาทั้งชีวิต ถ้าวันนี้ความสุขของคุณอยู่กับการได้ ได้เห็นคนรักทำตามที่คุณต้องการอ่ะ อันนี้ไม่โอเคแล้ว คุณกำลังขุดหลุม ฆ่าตัวตาย ความคาดหวังคุณขึ้นอยู่กับเขาทำอะไรให้ถูกใจคุณ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆขึ้นมานะแสดงว่าคุณน่ะกำลังหวังพึ่งเขาตลอดเวลาและไม่มีใครอยากให้คุณพึ่งอย่างนั้น มันไม่มีความสุขครับในการที่เราจะรู้ว่าตัวเราแบกรับภาระเพื่อ เพื่อเพื่อความสุขของคนอื่นเพียงอย่างเดียวนะเพียงอย่างเดียวหมายความว่ามันเครียดอ่ะมันเครียดอ่ะที่ฉันจะต้องทำตาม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 อ่ะเออมันจะกลายเป็นหน้าที่ถ้าเป็นหน้าที่ปุ๊บเราจะไม่อยากทำเพราะอะไรปะเพราะอะไรก็ตามที่เป็นหน้าที่แล้วเราต้องทำอ่ะ มันขาดอย่างนึง พวกเรา มันขาดอิสระถ้าคนดีๆที่เขาคบคุณอยู่เขารู้สึกว่าคุณคาดหวังในตัวเขาเกินไปความสุขของคุณขึ้นกับเขาเพียงฝ่ายเดียวนั้น คนดีๆของคุณที่เขาเคยดีเขาก็จะเปลี่ยนไปได้ยิ่งโดยง่ายครับ มันไม่ได้แปลว่า รักโดยไม่ต้องคาดหวังจริงๆรักโดยไม่ต้องคาดหวังเนี่ยโคตรดีผมแนะนำแต่ถ้าคุณคาดหวังเร็วเท่าไหร่แล้วคุณแสดงออกให้เขารู้มากเท่าไหร่อันเนี้ยจุดอันตรายมากเลยครับอย่างเช่น สมมุติว่าคุณคาดหวังว่าถ้าเขาเสร็จประชุมเขาควรต้องโทรหาคุณ เขาควรจะต้องไลน์บอกคุณควรจะต้องแจ้งคุณหรือควรจะต้องใส่ใจมารับคุณทันทีหันมาปุ๊บเออ เดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวค่อยตอบไม่เป็นไร ผมจะบอกความจริงบางอย่าง แม้จะเสร็จงานหรือประชุมเสร็จแล้วก็ตามพวกเราเอง ไม่มากก็น้อยก็ทำแบบนั้น เราไม่ได้คิดจะตอบเขาในทันทีนะครับ ถูกหรือเปล่าหัวใจตอนนี้ครับแฟนคุณทักมา คุณกำลังยุ่งอยู่ ถึงแม้คุณเสร็จเรื่องยุ่งแล้วก็ตาม คุณก็ไม่ได้คิดจะตอบทันที ไหนมีใครในที่นี้ไหมครับ ที่แฟนทักมาแล้ว คุณกำลังยุ่งอ่ากำลังสนุกแล้วกัน ไม่ต้องยุ่งก็ได้ สนุกกับอะไรบางอย่าง แล้วคุณคิดว่าปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วกัน คุณกำลังกดดูมือถือดูนู่นดูนี่ดูซีรีส์ซีรีส์แล้วยังไม่ได้ตอบเขาในทันทีครับหัวใจตอนนี้ครับนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด เราอยากมีชีวิตที่อิสระระดับหนึ่ง แต่เราก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งเหมือนกัน การคาดหวังความสุขของเราโดยขึ้นกับการกระทำคน ทำให้คนนอกใจคุณ คนดีๆจะนอกใจคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องให้พลังกับการทุ่มเทความสัมพันธ์เพื่อคุณเพียงคนเดียว หลายครั้งอ่ะ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ความรักนะ คุณ คุณฟังผมเป็นกลางนะ แล้วคุณดูว่าจริงไม่จริงคุณฟังดีๆ คนเราจะเจ็บ ต่อเมื่ออะไรปะ เมื่อความรักมันไม่เท่ากันเว้ย ใครว่าจริงบ้าง เมื่อคุณรักเขามากกว่าเขารักคุณ คนที่เจ็บคือใครครับ คนที่เจ็บคือใคร คือคุณ และรักมากกว่า เราไม่อยากเจ็บ เราจะทำอะไร เราจะพยายาม ควบคุมสิ่งนั้นไม่ให้เราเจ็บ เพราะเรากลัวที่จะเจ็บ ดังนั้นคาดหวังเป็นส่วนหนึ่ง คาดหวังเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขารู้สึก อีกอย่างนึงคือความกลัวของคุณทำให้เขารู้สึกได้ ขาดความมั่นใจ กลัวทำให้คุณไปควบคุมเขา กลัวทำให้คุณไล่ตามจี้เขา สอบสวนเขา ซักถามเขา คุณรู้อะไรไหม ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง เราสัมผัสได้ว่าคุณกลัวแบบไหน